สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาดูการหุงข้าวที่เก็บได้นาน ถ้าเรากินไม่หมดค้างหม้อก็จะไม่บูด จะมาบอกเคล็ดลับวิธีการหุงข้าว เวลาสุกก็จะหอม เม็ดก็จะสวย มาดูนะคะว่ามีเคล็ดลับอะไรในการหุงข้าว อันดับแรกเอาข้าวสารใส่หม้อแล้วก็ ซาวน้ำ ซาวน้ำอย่างน้อยสักสองครั้ง น้ำซาวข้าวเราอย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้ไปรดน้ำต้นไม้ รดน้ำผักได้ค่ะ แล้วเราเติมน้ำ กะปริมาณน้ำนะคะ ปลายนิ้ว ถืออยู่ที่ข้าวสารปริมาณน้ำหนึ่งข้อนิ้ว แล้ว สิ่งที่ เราจะใส่ก็คือ น้ำส้มสายชู เนี่ยค่ะ น้ำส้มสายชู เสร็จแล้วเราก็เคล้า อีกรอบหนึ่ง แค่นี้นะคะ ปิดฝา แล้วเราก็ไปหุงกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะเม็ดสวยน่ากินขนาดไหน อันนี้ข้าวดีดแล้ว เรามาดูกันว่าจะสวย เม็ดจะสวยน่ากินขนาดไหนนี่ นะคะ โอ้ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ฝากกด ไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ